เออเศรษฐีวิลสันที่บ้านแม่แอมนะคะ ออกดอกมาต้นนี้เป็นต้นที่สองเลยค่ะเพื่อนๆ ออกมาสามดอกเหมือนกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะ แม่แอมจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นเศรษฐีวิลสันของแม่แอมอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้นะคะเขากำลัง ออกดอกมาใหม่อีกต้นหนึ่งแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ จากคลิปที่แล้วครั้งที่แล้วนะคะ ที่แม่แอมบอกว่าต้นเศรษฐีวิลสันของบ้านแม่แอมนะคะ ออกดอกนะ อันนี้จะเป็นต้นแรกนะคะ นี่เลย ต้นแรกเนี่ยออกดอกมานะคะ รู้สึกว่าดอกของเศรษฐีวิลสันเนี่ยเขาจะอยู่ได้นานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ต้นนี้ต้นแรกนะคะ ที่แม่แอมได้ลงคลิปไปแล้วนะ ดอกเขาเนี่ยดูสิคะเป็นเดือนแล้วนะคะที่ที่บานออกมาแบบนี้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นต้นแรกที่แม่แอมได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ แม่แอมก็รู้สึกแปลกใจมากเลยนะคะ ปีนี้ต้นเออเศรษฐีวิลสันที่บ้านแม่แอมนะคะ ออกดอกมาต้นนี้เป็นต้นที่สองเลยค่ะ เพื่อนๆ ออกมาสามดอกเหมือนกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งสองสามนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ต้นแรกรู้สึกว่าดอกที่สามที่ออกมาเนี่ยตรงตรงตรงเนี้ยของเขาจะไม่ไม่ค่อยได้บานออกมาให้เห็น เหมือนเพื่อนๆแบบนี้นะ แต่ว่าในส่วนของต้นที่สองนะคะกลีบที่สามที่ออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะบานเยอะกว่ากว่าต้นแรกนะคะ เห็นไหม ก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมปีนี้เศรษฐีวิลสันบ้านแม่แอมออกดอก สองต้นเลยนะคะ ทุกทีทุกปีไม่เคยออกเลยนะคะ แล้วแม่แอมนะคะ <laughs> ตามความเชื่อของแม่แอมนะอ่ะโอเคนี่แม่แอมก็ได้ทำการซื้อผ้าสามสีนะคะ มาผูกรับขวัญให้กับต้นเศรษฐีวิลสันของบ้านแม่แอมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าเอองวด หวยงวดเอ่อลอตเตอรี่งวดวันที่เอ่อสิบหก มิถุนาที่ผ่านมานะคะ แม่แอม เฉียดรางวัลที่สามไปตัวตัวเดียวเองนะคะ เพื่อนๆ เกือบจะได้รับรางวัลแปดหมื่นนะคะ แม่แอมก็ซื้อลอตเตอรี่นะ แต่ก็ไม่ถูกนะคะ ก็รู้สึกโอเคนะคะ ที่แบบว่าอย่างน้อยแบบเออแม่แอมก็เลี้ยงต้นไม้นะคะ แล้วเขาก็มีความงามนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์จนทำให้ ปีนี้เขาออกดอกมาทีเดียวสองต้นเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นเศรษฐีวิลสันนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะขอหวยนะคะ <laughs> ก็ลองดูนะคะ แม่แอมก็นี่ความเชื่อของแม่แอมนะอ่ะก็ได้ทำการเอาผ้าสามสีมาผูก แล้วก็ขอโชคขอลาภกับต้นเศรษฐีวิลสันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นที่สองนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้งวดหน้าถูกหวยร่ำรวยเงินทองไปพร้อมกับแม่แอมเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ